สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านมาพบกับผมเช่นเคยครับผมพลนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับ ก็หลังจากติดภารกิจตอนเช้านะครับเรื่องนกนะผม ก็วันนี้ก็จะมาออกต่อตอนเย็นนะครับพาเจ้า เพชรบุรีรัมย์แดนอีสานมาต่อนะครับมาเล่นดูนะครับหมายนะครับหมาย นะครับเป็นลานกว้างๆนะครับ หมายเดิมครับเพราะว่าหมายนี้ผมจะมาตามนกกุกเดียวนะครับ ขันกุกเดียวลงไว้กุ๊ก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 นี่เลยนะมันขันผมได้ยินหลายรอบแล้วผมว่าจะมาต่อแต่มันต่อยากครับตัวนี้มันเอายาก เลยราคาเจ้า เพชรบุรีรัมย์มาเล่นดูนะครับ เพื่อจะหมานนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ติดธุระเรื่องนกครับมีปัญหากันเล็กน้อยครับไม่แต่ผมจะมาพูดให้ฟังตอนคลิปหลังนะครับผมจะมาพูดให้ฟัง ก็เป็นเรื่องอะไรนะครับ โอเคครับอาจารย์ท่านมาเราลุ้นเราชมแล้วครับ สรุป <coughs> แล้วก็กินแห้วนะครับ นกป่ามาร่วม แต่ว่าไม่สู้นกต่อ นกต่อเรียก เรียกนานนะ ผมได้ยินเรียกนานมากนะ ตอนนี้ก็ที่นกลงไปที่เรียบร้อยนะครับ ลงมาครับผม ก็นกป่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ครับ สู้แต่ตัวอื่น สู้แต่นกถิ่นเดียวกันนะครับ เล่นแต่ถิ่นเดียวกัน นกครับ ก็ถือไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราคิดว่าเรามา เจ้ามาฝึกแล้วกันนะครับเนาะ วันนี้ก็ผมไม่ค่อยมีกระจิตกระใจคือทำคลิปให้อาจารย์ได้เห็นแล้วผมเครียดด้วยครับ เครียดเรื่องนก เรื่องนกเมื่อเช้าด้วยครับ เลยไม่ อันนี้นะครับ โอเคครับ อาจารย์ท่าน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังครับผม ว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะครับ บอกเลย คือคลิปหน้าจะมีความรู้มากเลย สำหรับคนรุ่นใหม่ที่เล่นนกนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามซับสไครบ์ผมนะครับ สวัสดีครับ